สวัสดีค่ะพี่น้องสุขสุขคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ พาลงทงลงถาคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง หากบหาเขียด หากระปูหาขัน ขันขี้ต้ม ขันต่อเฟืองให้เป็นกบ อีหยังนี่ มันแม่นผักขะแยงหึเบี้ยมันคือจังใหญ่เอาแท้ ดมเบิ่งโอ้ยเบี้ยมันเบี้ยมันก็คล้ายๆอันนี้เนาะ โอ้ยใบใหญ่จัง ว่าแต่ผักขะแยงคือ
เหลือเกินให้นอกมาเลย
เป็นหยังอ่ะ
เรียกโกโก้เงีย
เห็นบอกกบเต็นโลกเพิ่น มือที่สองของการหลังจากฉีดวัคซีนมา สาวเจอกับละเปอละปะคือเก่า
ฉีดหมดทุกคนเลยอยู่นี่ตานายก็ฉีดพร้อมกัน
ฉีดเบิดทุกคน มื้อนี้ตานายก็มา ยายสาวเราว่า ฉีดมาเนี่ยเป็นจะไดดอก เป็นผีบ้าๆแล้วว่ะ
ตานายไปหาเห็ดต่อเฮา
ก็ จังไดเนาะเอาก็ต้องฉีด เอาให้ฉีดก็ต้องฉีด ลุยแตกสวดสวด มื้อนี้สมาชิกหลายกบตื่น ได้แล้วค่ะพี่น้องแต้มแรกแหกหมานปลาดุกนาน้อย เนี่ย ดีอยู่ไข่แน่อยู่ซะเจยบ่ไข่ ฉีดวัคซีนมาบ่ไข่ หนึ่งชั่วโมงผ่านไป ยังบ่ทันพอพอ โต ไม่จะได้ไอ้ขี้โพสวนมือนี่ <laughs> บ่ปากเลยตาท่องกับยายจะไม่กล้า ได้สามแต้มละมั่งคือ ตาท่องได้จักโต นั่น สามล่ะ ได้แล้วพี่น้องเคดีโม โอ้ย เนาะ มื้อนี้หายากยาก เขียดีมือก็เอาดอกมื้อนี้ หมานแล้วพี่น้องเขาเจอหมานแล้วแต้มแรกค่ะพี่น้อง้
อุ ย
ฮ่า
อุ้ยใส่บายน้ำเนี่ยบายน้ำเนี่ย
ก็ต้อง นี่ตานาย เบิ่งเบิ่งเป็นหยังหืม นี่
ว้า อ่า กิ๊กกิ้ว
<laughs> หมานแล้วแต้มแรกอู้ยช่วยสิหาได้ ใส่เวลาโดดคักอันนี้คือพี่น้องแวบๆนี่ นี่ นี่ บ่ได้แล้วต้องจับ
เนี่ย
นี่ เขาเอิ้นเพิ่นมาเอากระช่างให้จ้าโตที่สองค่ะพี่น้องฝีมือสาวเจ้ยหามือเดียว
แม่น
อ้าวได้ใช้ใบน้ำ
สิหลุดมือว่าแม่นหยังดอกสิถึกด่า
<laughs> สองแต้มแล้ว
โอ้ยบ่ทันพอครบจักตัวอยู่พี่น้อง
<laughs>
ทนาย
เป็นหมูกันคัตนายบ่ได้พ่อตู้ พอแล้วติ
มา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 
โอ้ ตานาย
ยิงเลยนะ
อ่าพอแล้วบาวีว่าพอแล้วไหนเดี๋ยว ไหน ไหนบัง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจับเลยดีกว่า
เออเอ
นี่ครับ
อนี่ อู้ยกำลังแทกไง่
นี
มันมันโอ้ยแม่น จักวี่เห็ดยัง
เฟือง
เอาเดี๋ยว เอาใส่คู่ มันแล้วมันแล้วสามแต้มแล้วนะ เอา คู่ให้
พี่ยังไม่เห็นเลย
ทางพี่ยังไม่เห็นเลยตอนไหนวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เหี่ยว จับดีๆเนี่ย เมื่อนี้คันได้ปนหนึ่งก็ถือว่าดีแล้ว สิบโตนี่ ก็จักสิ คือบ่เมื่อวานได้
ว้าย
เมื่อวานได้ยี่สิบสองหรือยี่สิบสามโตนี่แหละท่านผู้ชมเพิ่นนับให้ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะที่เป็นห่วงสาวเจย
อย่าว่าได้สิบโตเถอะ
มื้อนี้เนาะ
เอาพ่อปนก่อนครับอันดับแรกนี่
เมื่อวานสาวเจยก็ขันมือหนึ่งก็มื้อนี้ก็ขันมือหนึ่งได้สองโตแล้วมาหาห้อยเก่าหลังจากที่ล้อลองล้อลองมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
แต่ว่าได้ ของเก่าหมู่บ้านนี่แหละครับ
ก็มามามาตกบ่องเก่ามาเปิดเพื่องเก่า พาตานายมาเบิ่ง เราก็ไปซองครูสาวเจยเราเห็นหมานเราก็เลยอยากมาน้ำมาน้ำพาดบ่ท่านได้พอโตอยู่ <laughs>
กำลังที่ได้
กำลังสิได้ ตานาย
นั่นนี่
อ้าเว้าปุ๊บได้ปั๊บเลย แต้มแรกแล้ว
ได้แล้วได้แล้วพี่น้องเอามัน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 มานี่
<laughs> คู่คืออยู่ใกล้แท้ <laughs> เนี่ยหาเหลียวหาชื่อเอิญเจ้า
บ่เอิ้นได้สาวนะ
โอ้เจ้าโอ้เท่า
อยู่ใกล้พูดพอได้ยินอยู่
<laughs>
มาเที่ยวนั้น
พูน ยายสาวตาทอง ยายจะไม่กล้าอยู่ทางหุ่น
ผมมาเที่ยวไปจ้าเนี่ยนั่น
มีอันเดียวครับ
ปรากฏเห็นแบบนี้แหละมุมมาให้ถือเลยสวยเปล่ามาเลย โอ้ย
อยู่บ่
โอ้ยงมงม อยู่บ้องนี่นี่ หัน ยังอ่ะโอ้เขียดอีจิก
หืม
จับเขียดอีนา ไห้โอ้ มันเหลื่อม เนี่ยบ่เห็นกล่อง
ได้แล้วนะ
ตัวที่สองแล้ว
นาน
โอ้
มัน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 
พอวีว่าพอแล้ว พอแล้ว
มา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 ครับมา
โอ้ย กลัวสิพอแต่ละโตใส่เวลาโดดคัก เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อุ้ย ดากคือใหญ่ๆดากคือตรงๆอุ้ยโทษที อุ้ย
เอาจับให้จับเลย
บอ อีหลีนะ
ครับ
ฮี
นาน
ฮ่า บายนำกัน
ฮ่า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 
<laughs> เอาให้บายต่อบัดนี้เฮ้อเมียนเมียน เอา
ผมเชียร์อยู่
เออ เจยพอกบค่ะพี่น้องนี่
เฮ้ย
นี่
ให้บายน้ำเนี่ย
นี่ นี่
กบอีหลีอ่ะ
อ่า เอา เมื่อย
เมื่อยมื้อนี้เมื่อยอยู่พี่น้อง
ไป ใส่คู่ ตักแต้มละสี่หรือห้า พออีกละตี
พอแล้วครับพอแล้ว
เมื่อ สีได้ไหม
มามามาครับมา
พอมีกำลังใจเนี่ย พอแล้วตานายเขาว่าพอแล้วไห
นี่ครับนี่ เห็นไหม
บ่ค่อยเห็นเอา จับจับเลยนั่นนั่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นั่นนั่นคุบ
เกือบ
จับจับ มือหนึ่งดูดเข้าไป มือหนึ่งดูดเข้าไป
ฮ่าฮ่า
อ่า นี่
นี่ครับผม
อ่า โอเซหมานเติบแล้ว ที่ต้มมันโลมยางกับเมื่อยเศร้าเจย เมื่อวานใส่พลังงานไปหลายเติบ เห็นกบหน่อยตัวหนึ่งดีนะมันบ่ไปนี่จากนี่
ใช่ กบนะ
แมน นี่ เปิดเครื่องออก นี่
<laughs> ตัวน้อยๆนึงครับพี่น้อง
อ่ะพึ่งพึ่ง พึ่งตี
อ่ะ
หวี นั่นแหละ ก็ได้หน่อยหนึ่งนั่น นั่นนั่นมาหน้าขาลงขาเลยแบบนี้ อ้าวไปมา เอาให้ได้ อย่าโยขาอย่าโยขามันสิลง
อุ้ยบ่ยกบ่ได้เฮ้ย บ่ยกมันสิล่ม ลงเฮาก็จกเอาเลยว่ะ นี่
เอ้าก็ชนะ พี่น้องที่ใจหายนำ
โอ้เขียดน้อยก็สิไต่ออกเบิดแล้วล่ะครับพี่น้อง
เนี้ยขู่ใหญ่มากกระสั่งกับกระสั่งใหม่ถอยมาใหม่
ตานายได้อีกแล้วเด้อครับเด้อ
อ่าใจสาวมาเอากบน้ำตานายล่ะตาตานายใส่ถุงผ้าไว้
เออ จังสี่แล้วแม่มื้อแลงว่ายายสาวให้รางวัลอยู่
กากหนึ่ง
<laughs> นี่ ว้า กำเอากำเอาปานกระเป๋าโดเรมอนแม่พี่น้อง
ยายเลิศ โอ้เฮอหมานบ่ ได้ ได้จักโต ได้จักโต
นั่นได้อีกแล้วเฮ้ย
นั่นพ่ออีกแล้ว ตาท้องพ่ออีกล่ะ นั่งลงปุ๊บได้ปั๊บ รู้สึกว่า ตาท้องมานี่สิญาซะเจยหมานเบิดเลย
หากันเคียดกันอยู่นะแต่นี่
เอาเบิ่งคักๆบ่เป็นหยัง ชาวเจยจะหมานในกระสังตาทองนะจ๊ะ ให้ได้ข่าวว่าหมานคัก
มานมานดู
นั่น
มานดู
ว่าแล้ว
มานมานขันได้ได้แล้วมาจังสี่แล้วนี่
บ่
โอ้ เฮ้ยโอ้ ตัวบักยางงามๆเลยกบตาทอง
มานมานมานอืม
แจ๋ว
เดี๋ยว
สุดยอด
ไปเบิ่ง
บาวิดพ่อบัดนี้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดลมติดลมแป๊บหนึ่ง เออ
บ่แต่จะทอกเป็นแบบนี้บ่
เอ๊ะ
ผมงมไปอยู่ครับ
สิตัวใหญ่บ่ ว่าสิไปกินน้ำ พ่อยายเลิศแวเบิ่งตาทอง ใส่ มือจับกบจักจับแบบใดบ่เห็นโตกบ เห็นแต่ตอนปีนทองมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้กิพดจดไอ้กิพดจด ยายสาวเบิ่งทีละ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนมือจับก่อน
จับจับแอวดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยกล่องกับคางเนาะถือแดดน้อยๆกับคางเอาเอามาใส่กระช่างบัดนี้อู้ โตยางงามๆ
พี่ เพิ่นกำลังถอยเขาไง
เออมันกำลังถอย
มันเลี่ยๆไปเบิดเลยตัวจังสิ หาหกแต้มละแหละพ่อได้ปนอยู่
โอ้ยบ่ว่าจะได้ปนละหมกเป็นสิบหมกพุ่นแล้วเฮ้ย
เมียน
พี่ให้พี่น้องมึงติล่ะ
โอ้ยกระสั่งหาวโด่งโด่งหาวใส่กระสั่งใหม่
พุ่น
อ้าวตานายหมานจอย <laughs> จ้ามาแล้วจ้าตานาย วะ
ยายสาวหอดมายายสาวหิวน้ำแห้ง ยางไปกินน้ำบ่สนใจหอดกบ
อ่า อ่าหมานหมาน เบิ้ง สิพามาเบิ้งกระสั่ง ตาทองยายจะไม่กล้าก่อนอุ้ย หนักแห้งแห้งป้าได้ราคาโลหนึ่งล่ะพี่น้องเบิ่งติล่ะ
กระทั่งซื้อให้เด้อสาวเจยซื้อให้เด้อจ้า
พอดีแหละ กระสั่งสาวเจยซื้อให้
จ้า
เดี๋ยวพอดีแหละหักเอาคากบคาโลดพอดีเนาะจ้าเนาะ <laughs> พอดีนั่นแหละ กาสอมรถ <laughs> ตาทองได้ยัง
ป้าสวยแม่นขนาดนี้
โอ้สวยมาปะนี่เลย
มามาเอา
โอ้ หมานคักเลยมือสมังอีหลี
สวยมับเลย
บาวิดว่าหมานล่ะหลังจากพัก นะ พักกินน้ำฟองหนึ่ง พักส้มของตาทอง ว่าหมาน
มามามา
ไหออกไม่เท่าไหร่
พี่พี่พี่เขาทางพี่เพราะว่าหัวหัวกบไปทางพี่
ออกก็ออก เปิดหาห้อยเก่ามันออกแล้วมันมาสนอยู่
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ไหน เออ อุ้ยตัวงามๆนั่นนั่น
โอ้
นั่นเอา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 เถอะเอาเถอะ
ถ่ายถ่ายได้ยัง
ถ่ายได้แล้วเอานั่น นั่นอุ้ยนั่น
นี่นี่ได้ได้ได้แล้วได้แล้วครับได้แล้ว
นี่ มาแล้ว
ได้แล้ว
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยเปียกขี้ตมอีกแล้ว
จอดมากล้องอันนี้ เอา ได้แล้ว ขี้ขี้ข้านขี้ข้านปลา
เรือมึงถือเรือมึงถือขี้ต้มเมียมึงเหรอเนาะ
อยากอยากได้แต่ภาพนิ่ง
เมื่อวานก็เกียกก็มุนขี้ตมมื้อนี้ก็มุนอีก
โอ้
มึงอย่าเมียตี
โอ้ย
มึงอย่าเมียตีที่ลูกวิทย์ ฮะ
เขาสิด่านั่นแหล้ว
โอ้ โอ้ยเนาะ บ่บ่มีคำสิเว้าเลยเกือบกำลังจะหายหักปากบ่ออกแม่พี่น้องเบิ่ง
โอ้ย เฟื่องยืมเสร็จเด้อเฟื่องเอ้ย
มาเช็ดแม่นะ โอ้โห คุณจะมาฆ่าแม่แบบนี้ลูกวิทย์
เออเป็นหมู่กัน โอ้ยเมื่อยใส่
โอ้ย
หาไปเรื่อยๆ ยูทูบเบอร์ช่องยายจะไม่กล้าผ้ามวนกะหาคือกัน
สวัสดีจ้า
ผู้ใดยังบ่ทันฮู้ว่ายายจะไม่กล้าเปิดช่อง
อืม
บางท่านบางคนเพิ่นก็บ่ฮู้อีหลีอีหลอใดเพิ่นก็ยังถามสาวเจ้ยอยู่
สี่ เออ เป็นกำลังใจให้ยายหน่อยเด้อ
ช่องยายจะไม่กล้าผ้ามวนพิมพ์คำว่ายายจะไม่กล้าพามวน คันพิมพ์หนังสือบ่ถือกะเว้าเอ้ามันสิมีไม้ไม้ให้เว้าว่ายายจะไม่กล้าพามวนเด้อค่ะเด้อ กดตรอกมันก็สิออกเป็นไอ้นั่น ไอ้ให้เว้าเอ้ายายจะไม่กล้าพามวน ขึ้นทันทีเลย ช่องที่ดังกว่ายายจะไม่กล้าพามวนนี่ยังบ่ขึ้นเลยขนาดพิมพ์หาอันนี้
ตัวนี้ช่องกัน
โอ้ย
ว่าว่าซื้อยายจะไม่กล้าพามวนนี่เราเว้ายากแต่ใหม่ๆแต่เดี๋ยวนี้คือว่าเราเว้าคล่องแน่ล่ะ
บางช่องคนติดตามเป็นแสน กด
พิมพ์เนี่ย
กดพิมพ์เข้าไปเต็มชื่อช่องก็ยังบ่ขึ้นให้
แมนช่องยายจะไม่กล้าพามวนนี่ คน พิมพ์หาตั้งแต่ร้อยคนหลักสีปุ่น
พิมพ์คำว่าจ๋าไม่นี่ขึ้นเลย
ขึ้นเลยแมน
ของยายจ๋าไม่กล้านี่
พอเลย
ขึ้นเลยครับ
นี่แหละก็สิบ่ให้เราเปลี่ยนเพราะว่าเราดังมาจากชื่อนี่ <coughs> แล้วก็พิมพ์ก็ขึ้นง่ายนำ
เป็นกำลังใจให้ยายหน่อยเด้อ
จะได
หน้าแม่
อุ้ย
นี่มันเต็มอยู่นี่
ลงน้ำติเนาะ
ลงน้ำแล้ว
บ่หลายแต่หูหมองมันลงบ่ล่ะ
ลงหม่องนี้แล้วแต่มันสิหลุดไปไสแค่นั้นเอง
โอ้เอาบ่ได้เด้อนี่เขียนหน้าผัวก็บ่มาเอาให้ มันบ่มันดูดนี่
โอ้ย คาดสิได้
มันบินมาคือนกเจ้า
มันบ่เจ้าตี
โอ้ย
เหี่ยวตีบัดนี้
บ่คือดอก
บ่เห็นโอ้บาวีดประมาณแล้วบ่แม่นโตที่หาย
ได้หมองยายสาวยางพานนี่ละ ใช่แล้วครับ
ตัวใหม่ ตัวใหม่คนละตัว ไหน ตัวเผือกอ่ะ โอเค
นี่ครับ
โอเซหมานแล้ว
เขียดน้อย
อ่ะ ตอนนี้ก็ตามตาทองอยู่ตาม บ่ทันดอก
หูบ่ท่านดอกตาท้องเราสิสองโลเหรอ
บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวจ่ามาอีกแล้วไม่ใช่ดอกยายคุ้มอยู่ได้เลยว่ะ
แมน
เขาเบิดตาทองก็เลยสิประมาณ
ยายสาวพอล่ะ
พ่วงได้พ่วงได้
พ่วมได้มาเยอะขวนเอ้ยเราว่าบักอย่างดังๆ
แขนไหนเล่าเลยตานาย อ้าวพ่อเป็นขวัญกำลังใจครับ
ใส่ตานายหมานจอยเสาเจยป้ามาบนันโอเค นานหมานจอย ตานายพออีกแล้วไห
จับให้เขาในเบิ้งนี่
อุ้ย โอ้งามๆเลยหมาน
โอ้ยมันอยู่ในไหนเนาะเจ็บบุกเลย
เป็นไดอ้าย
ปวดหลังครับ
ตรงนี้จังหวัดถิ่นบวกเลย
หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ขี้ตม
ให้แต่มันพ่อกบ
หลังเหลื่อมภาพภาพภาพ
นี่เลยทั้งหมด
เย่ เย่งแถวกัน จุ่มกัน เฮ้อ
เอาเลยเอาเลย
จักห่อนจักหนาว
เฮ้ยลูกพี่เอาเลย
ทำมาหากิน เป็นตะพอ รัวๆไปเลยจ้านั่นห้อย นั่นห้อย โอ้
เขาบอกได้กล้วยนี่คือส้มบ่นี่
พูด อืมหายก็แม่โคกวดค่ะ
เศร้าหยัง กูบ่เห็นเศร้า
เออถ้าคุณเขาไปทางอีกแล้วค่ะพี่น้อง
มาเอ้ยมามามา มาครับพี่น้อง ได้แล้วครับ
ไหน ไหนตัวงามบ่
ไปแค่หาโกบ
หนึ่งสอง
ก็เลยอยากได้กินเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้สามโอ้ตัวงามงาม
นี่
อุ้ยเหลืออุยหุยเลย
งามครับ
มัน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 อ้าวพอได้ปน พอได้กินได้ยากอยู่มือนี่ ออกเปิดเขียด ไม่รัวเท่าเมื่อวานเพราะกำลัง บ่หลายคือเมื่อวาน
ว่านี่เกิดหายนะ
แมน มือนี่ คนมาใหม่กำลังหลายกลัวไหนนี่ยังเฮ้ย
ครบครับ
ไหนไหน ไหน ไหน ไหนเบิ่งไหน โอ้ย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 
หมานบ่หมานคือเก่าเอ้ย
โอ้ย
เรื่องแล้ว
โอ้ยพี่น้องเดี๋ยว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  เอองาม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 
ต้องผมต้องจับแอวไว้ครับบางสันอันตราย
อ่ะ อืมกำลังหมอบ โอ้ยเหี่ยวแตกจากเลย
โอ้เหนียวแตกจากเลย
หากัน
เอาเอาเอา
ถามได้มองนั้นมองนี้
ใช่
ถามเลยเนาะมันบ่เห็นนะ มันจะมาเว้าอยู่
ยายสาวบ่พอ
เขาจะหาไป
ยายสาวดังเหินล่ะ ตาทองมือนี้มามือนี้คือสิแห้งหลายคักเนาะเปิดกินกินกินอยู่ ลุดกุดลุดกุนอยู่
มากก็สาวเจยบ่เมื่อยเลยเนาะ
เออมือนี้แห้งบ่ค่อยเบิดว่าค่ะไปกับเมียนี่แห้งเบิดไปละ
ไปกับเมียนี่แห้งโต
มือนี้บ่ค่อยเจ็บ ก็สิอยู่โตละตัวสีนมาก่อนข่อยเด้ มหากรรมการหากบ ยายหยังยายเลิศอุ้ยหัวสักซะน้อนี่เนาะ
จัก
ผู้ใดเหยียบท้องกบออดเลย ผู้ใดเหยียบกบขี้แตก หลุนเบิ่งว่าเขาเจอคุบถืออีหยังคุบได้หยัง คุบเขียด โอ้เขียดอีหมูแม่ใหญ่ อุ๊ย นี่ หมื่นหมื่น เฮ้ยดีบ่แสน นี่เขียดอีหมูแม่ใหญ่นี่ แล้วพอแล้วไปเฮือนเมื่อยแดดฮ้อน แม่นจะหักโหมหลาย คอยเมื่อยแหม <laughs> บาวิดก็เมื่อยพ่อบาวิด
ดากกระห้องเลย
ไป ฮะ ทำนี่แหละ
มื้อนี้ มื้อนี้แดด แดดบ่เย็นคือยังทุกมื้อพี่น้อง
อืมอ่ายกยกยก โอเคไปเพียงสนิทแล้วเด้อค่ะพี่น้องลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ลาไปก่อนครับพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เมื่อยอีหลี หาโดเติบ อยู่ของตานาย
โอ้
โอ้
บ่แม่นดอกนี่สิบกว่าหมกบ่ได้ดอก
หลายๆเติบอยู่หมานหมานอยู่
ได้หลายกว่านั้น หมานอยู่ครับหมานอยู่ของตานายกับหมานครับ
ไป